อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับพี่แอ๋ว
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ฉีดเคมีพัด
อันนี้เราเราไม่ได้ฉีดเลย
พัดร้อยอย่างเดียวค่ะ
อืมอันนี้มีพ่อค้ามาซื้อหรือยังฮะพี่แอ๋ว
มีแล้วค่ะมีพ่อค้ามาจองตั้งแต่เริ่มเป็นฝักแล้วค่ะ
มีแล้ว โอ้โห มาจองตั้งนานแล้วคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวช่างภาพตามไปนิดนึงฮะทีมงานเราตามมานิดนึงนะฮะมาดูตรงนี้นะฮะนี่ฮะผมไม่อยากจะเหยียบไม้ตรงนี้เหลือเกินนะฮะให้มาดูนะว่าจะขนาดไหนลงทุนเหยียบให้คุณผู้ชมดูเนี่ยฮะโอ้โหเนี่ยฮะเนี่ยครับที่เห็นเนี่ย นี่พี่แอ๋วมันมันผมว่าดกดกมหัศจรรย์นะ
มันดก มันดกมากค่ะดก
ดกมากเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยเฉพาะกิ่งนี้กิ่งเดียวถ้าเป็นไม้อย่างอื่นนะบอกว่าหักไปแล้วล่ะ
หักไปแล้ว
ใช่ไหมครับพี่แอ๋ว เนี่ยฮะคืออย่างที่ผมถามคุณผู้ชมไว้นะฮะขออนุญาตนิดนึงนะครับพี่แอ๋วครับโทษครับโทษครับนะฮะนี่ฮะธรรมชาติที่สุดนะฮะท่านผู้ชมครับคือ อยากอยากอยากให้คุณผู้ชมดูนะฮะดูตามมือผมเนี่ยนะฮะดูเข้าไปตรงนี้นะฮะดูว่ามัน พี่แอ๋วถ้ามองจากตรงนี้เข้ามานะปีที่แล้วหรือทุกปีหกปีให้หลังมาเคยเจออย่างนี้ไหม
<laughs> ยังเลยค่ะ ปีนี้ปีแรกค่ะ ที่เป็นสภาพแบบนี้ค่ะ
เห็นแล้วเป็นไงบ้างฮะพี่แอ๋ว
ปลื้มค่ะ
ปลื้มใช่ไหม
<laughs> ปลื้มค่ะ
อยากมาทุกวัน
<laughs> มาแล้ววัน และอยากโชว์ด้วยว่า เออให้เพื่อนเกษตรได้รู้ว่าเออ
อืม จ้ะ
พัดร้อยเนี่ย
อือฮึ
มันได้ผลแบบนี้ค่ะ
ครับผม หนึ่งนะฮะผมว่านะฮะอย่างหนึ่งคุณผู้ชมฮะว่าที่พี่แอ๋วบอกไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ใช้เคมีมาตลอดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ได้มาอย่างที่บอกไว้ว่าความน่าภาคภูมิใจว่าผลผลิตเราเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นค่ะ
นะฮะ จากการที่ใช้เพียงแค่ปุ๋ย
ปุ๋ย
นะฮะสูตรเสมอสูตรสูตร
สิบห้าสิบห้าสูตรเสมอค่ะ
สิบ สูตรเสมอ
แค่บำรุงต้นเอาไว้ไม่ให้ต้นมันโทรมเกินไป
แค่บำรุงต้น อือฮึ แต่คุณผู้ชมลองเพิ่มเข้าไปฮะด้วยการใช้สารสกัดที่เป็นอินทรีย์เช่นเดียวกับพัดร้อย
ค่ะ ค่ะ
ถามนิดนึงฮะหมดสี่สิบกว่าต้นฉีดไปสามหนหมดไปกี่สิบลังฮะเนี่ยพี่แอ๋ว
ค่ะ โอ้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงครึ่งขวดเลย <laughs> ใช้นิดเดียว
ต้องถามอย่างนี้นะท่านผู้ชมครับว่าพัดร้อยบางคนบอกว่าโอ้โหเก้าร้อยแพงจังเลย
โอ้ยขวดหนึ่งก็ใช้ลืมเลยค่ะ คือเราใช้นิดเดียว
ครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ฉีดบ่อย
อืม
เดือนแค่ครั้งเดียว
ฮะ
ไม่ได้เปลืองอะไรเลย
จ้ะ นั่นไง
ถามความคุ้มอะ มันคุ้มมากกว่า
อืม
มากมากมากเลยค่ะ
อืม เนี่ย
ใช้ประมาณไม่มาก แต่มันได้ผลมากค่ะ
คือประสิทธิภาพเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าใช้น้อยมันจะได้ผลหรือนั่นไงมีคำถามกลับมาเช่นเดียวกันกับรายการเราเยอะนะฮะคุณผู้ชมครับว่าใช้น้อยๆขนาดใช้เยอะๆยังไม่ได้ผลเลยแล้วพอใช้เสร็จปุ๊บก็บอกว่าพัดร้อยแพงจังเลยอย่างเงี้ยนะฮะพี่
ไม่แพงค่ะถ้าได้ลองใช้แล้วแล้วจะไม่แพงค่ะ
อืม จ้ะ
คือว่าถ้าไม่เห็นผลเนี้ยจะเปรียบเทียบกับที่เราใช้ไป
จ้ะ อืม
เราใช้พันร้อยแค่นิดเดียวแต่ผลที่เราเราได้มาเนี่ย
อืม ครับผม ฮะ
มันมากกว่าเยอะ
มันมากฝ่าเยอะเลย
เยอะเลยค่ะคุ้มค่าค่ะ
นะฮะ เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับผมผมมีความรู้สึกว่า ดีใจ
ดี
นะฮะด้วยด้วยด้วยความภาคภูมิใจจริงๆเลยว่าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมที่ชมรายการของผมอยู่ตอนนี้ทั่วทั้งประเทศและอีกหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศทั่วโลกทั้งทั้งอาเซียนทั้งหมดเลยนะที่ดูเราอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าอ่า พี่แอลของเรา คงจะเป็นคนที่บอกได้เป็นอย่างดีว่าพัดร้อยเนี่ยนะฮะของเราเนี่ยได้ผลขนาดไหนจากผลพวงที่ใช้กับมะขามซึ่งมะขามเนี่ยไม่เคยดก เนาะพี่แอลเนาะ
ค่ะไม่เคยดกค่ะปีปีนี้ดกแล้วก็เป็นทุกต้นแล้วก็ดกทุกต้นค่ะ
ไม่เคยดก แล้ว แล้วดกทุกต้นแล้วดกเนี่ยดกแบบลักษณะว่า
สมบูรณ์
สมบูรณ์
ค่ะ
อืม
ฝักสวยน้ำหนักด
ฝักสวียน้ำหนักดี
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะหาว่าเรายืนอยู่ที่นี่ที่เดียวท่านผู้ชมครับพี่แอ๋วครับพาผมชมสวนหน่อย
<laughs> ได้ค่ะ
จ้ะตามไปเลยครับ
<laughs> ต้องมุดหน่อย
มุดหน่อยฮะมุดหน่อย
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อย สูตรคูณสองซุปเปอร์โก จากเดิมผสมสมุนไพรเก้าชนิด สูตรซุปเปอร์โกวางขายแล้วผสมสมุนไพรตัวที่สิบรวมเป็นสมุนไพรสิบชนิดใช้ได้กับพืชทุกชนิดเช่นพืชไร่นาข้าวข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลังไร่งาไร่ถั่วพืชสวนผลไม้ทุกชนิดเช่นส้ม ทุเรียนเงาะลองกองลังสาดละมุดมังคุดลำไยยางพาราปาล์มไม้ดอกไม้ประดับพืชผักทุกชนิดสนใจติดต่อร้านค้าเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
สนใจโทร ศูนย์สอง เก้าสี่แปด ห้าสามศูนย์สาม
มาถึงแล้วมาถึงแล้วสารอินทรีย์หยุดวัชพืชทูกรีนโซน ผลิตภัณฑ์ดีๆจากพลัดร้อยสารสกัดธรรมชาติบวกเคมีสังเคราะห์หยุดหญ้าในไร่นาของท่านประเภทดูดซึมอายุวัชพืชไม่เกินสามสิบวันให้ใช้ประมาณเจ็ดสิบซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรถ้าหากวัชพืชเกินกว่าหนึ่งเดือนให้ใช้ปริมาณหนึ่งร้อยซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรสารอินทรีย์หยุดวัชพืชทูกรีนโซนเมื่อใช้แล้วจะมีความปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตและเป็นมิตรกับผืนดินเมื่อใช้ทูกรีนโซนแล้วดินจะไม่แข็งเป็นด่านดินจะฟูไม่มีสารตกค้างปลอดภัยต่อเกษตรกรหาซื้อทูกรีนโซนได้แล้ววันนี้ตามร้านค้าเคมีเกษตรที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์พลัดร้อย
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
โอ้โห
พันร้อยค่ะ
พัดร้อย ฝาพัดร้อยฮะ
ฝาพันร้อย
แม้แต่ทางสุนัขยังไม่เว้น <laughs> กินฝาไปด้วยเลย
ก็จะ ทุกด้านเลยค่ะ
เนี่ย ดู ดูจากตรงนี้เลยนะเนี่ยเนาะหูนู่นนะฮะ
ค่ะ แล้วอันนี้มันก็จะอ่อนก็ก็ต้องเอาไม้ค้ำเหมือนกัน
ครับ คืออันนี้ก็ค้ำเหมือนกันเนาะพี่แอวเนาะ
ค่ะต้องเอาไม้ค้ำเหมือนกันค่ะค้ำค้ำทางนี้ค้ำทางนี้ค่ะ
นะฮะ นะฮะไม่งั้นไม่อยู่ นะครับ โอ้นี่นี่ค้ำนี่ออกมาทางนี้เลย
<laughs>
ยิ่งมองไปฝั่งนู้นนะฮะโซนนู้นเลยนะครับอันนี้อีกประมาณกี่วันได้เก็บฮะนะพี่แอวครับ
ค่ะ อีก สี่ห้าวันก็เก็บได้ค่ะ
สี่ห้าวันเก็บนี่เก็บทั้งหมดเลยไหมหรือว่าทยอย
ไม่ไม่ค่ะเลือกทยอยค่ะทยอยค่ะ
อ๋อทยอย
ค่ะเลือกเอาเลือกเอาตัวฝักเต็มเต็มค่ะ
เนี่ยฮะ ประมาณสักไม่ถึงสิบฝักนะต่อโล
ไม่ถึงค่ะเคยชั่งก็ประมาณห้าฝักหกฝักค่ะ
ไม่ถึงนะ จ้ะ ห้าถึงหกฝักต่อกิโลกรัมนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะเพราะมันมีน้ำหนักค่ะ
จ้ะ
น้ำหนักเยอะ
น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นดูจากตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับน้ำหนักดีจริงๆนะฮะแล้วเนื้อเขาแน่นนะฮะดูจากตรงนี้นะฮะ
น้ำหนัก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกลี้ยงสมบูรณ์แล้วเรื่องโรคเรื่องแมลงอะไรอย่างเงี้ยฮะมา
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะค่ะคือ
ไม่มีเลยเพราะว่าอันนี้คือไม่ได้ใช้เคมีด้วย
ไม่มีค่ะไม่ได้ใช้ค่ะคือมัน
จ้ะ
สภาพฝักมันแข็งแรง
อืม
<laughs> แมลงไม่กิน
สุดท้ายนิดนึงฮะพี่แอ๋วครับอยากให้พี่แอ๋วบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าพี่แอ๋วหลังจากที่ได้ใช้พัดร้อยไปสามหนนะฮะแล้วอ่าปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ใช้
ค่ะ
พี่แอ๋วได้อะไรจากการใช้พัดร้อยเน็ตๆเลยครับพี่แอ๋วครับ
ได้ผลประโยชน์จากพัดร้อยนะคะ
อืม
ก็ได้เนี่ยอย่างก็ที่เห็นคือว่าได้มะขามดีขึ้นได้มากขึ้นแล้วก็ได้ผลทุกต้นและได้น้ำหนักดี
จ้ะ อืม
ก็คงอันเนี้ยที่เห็นผลชัดๆนะคะที่ได้ผลค่ะ
ชัดเลย ได้ผล
ค่ะ จากที่เคยใช้อะไร มาก็เนี่ยมาปีเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองได้ผลมาก
อืม ได้ผลมาก
ค่ะ
ที่สุดเลยอ่ะก็ถือว่าที่สุด
ที่สุดเลยอะค่ะคือได้ของที่สมบูรณ์แล้วมากขึ้นค่ะ
จ้ะ ถือว่าเจอของที่
เจอของที่
ดีที่สุดแล้วไหม
ดีที่สุดแล้วค่ะ
หยุดกับที่พัดร้อย
หยุดที่พัดร้อยค่ะ
<laughs> ก็จริงๆที่ผมถามผมถามแบบนี้นะคุณผู้ชมครับว่าพี่แอลเองไม่ได้ใช้เมื่อก่อนคือไม่ใช่กลุ่มฮอร์โมนแบบนี้เนาะพี่แอลเนาะ
ไม่จะไม่ได้ใช้
ไม่เคยใช้เลยเพิ่งมาเจอพัดร้อยเพราะว่าพี่สมศักดิ์เนี่ยนะฮะไปใช้กับอ้อยแล้วได้ผล
ค่ะได้ผล
นะฮะแล้วพี่สมศักดิ์คงจะแนะนำแหละว่าใช้กับพืชมะขามได้ด้วย
ค่ะค่ะ
นะฮะก็เลยนำมาใช้ดูนี่ฮะท่านผู้ชมครับคนไหนที่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช้พัดร้อย
ค่ะ ตัดสินใจแล้วไม่ผิดหวังค่ะ
นั่นแหละครับเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพูดยังไงก็ได้ให้คุณผู้ชมได้ซื้อแต่วันนี้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
เห็นจากด้านหลังผมแล้วมีคนมาถามรายการผมเยอะนะฮะว่าในการถ่ายทำแบบนี้นะฮะเป็นการถ่ายทำที่ธรรมชาติมากมีคนติชมมารายการของเราเยอะมากเลยพี่แอ๋ว
อ๋อ
เป็นธรรมชาติมาก
เช่น
เช่นว่าเออเนี่ยคงจะแบบอยากให้มีรายการแบบนี้ดีๆไว้เพราะว่าส่วนมากคนอื่นเขาเนี่ยเขาทำรายการกันนะฮะ
อืม
คือจะไม่ไม่เป็นคำถามที่เหมือนกับว่าหวังแต่จะขายของอย่างเดียวไงฮะพี่แอ๋ว
อ๋อค่ะ
อ่าแต่รายการของผมตรงนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะไม่มีการยกเมฆกันเนาะไม่มีการหาแปลงมาสาธิตกัน
อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้คือของพี่แอ๋วเองโดยตรง
ใช่ค่ะ
ใช้เองกับโดยตรง
อันนี้ก็เห็นแล้วว่ามันเป็นทุกต้นอย่างตรงนั้นฝักละกองเป็นกองเป็นนั่นเลยนะคะคือได้ผลทุกต้นค่ะจากที่ว่าไม่เคยเป็นทุกต้น
อืม จ้ะ ฮะ อืม จ้ะ ครับ
แต่ใช้พัดร้อยนี่คือว่าผลประโยชน์ที่มันได้อย่างเงี้ยคุ้มค่าค่ะ
อือฮึ จ้ะ คุ้มค่าเพราะฉะนั้นผมจะใช้คำพูดว่าพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศแล้วก็อีกหลายๆประเทศทั้งอาเซียนเลยไม่ต้องลองใช้ได้เลยเนี่ย
ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังนะพี่แอ๋วนะ
ค่ะไม่ผิดหวังค่ะ
สุดยอดครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่แอ๋วอย่างสูงเลยที่ร่วมรายการกับเราขอบคุณมากครับพี่แอ๋วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
ต้องปรบมือให้ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรียกว่าพลัดร้อยเนี่ยใช้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวมะขามก็เฉกเช่นเดียวกันครับเป็นไงฮะฝักสุดยอดครับ สามถึงสี่ ฝักประมาณหนึ่งกิโลโอ้โห อะไรจะขนาดนี้นะฉุดไม่อยู่แล้วครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่สนใจดูแล้วนะฮะอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ด้วยนะฮะอย่าลืมก็แล้วกันนะท่านผู้ชมครับไปหาซื้อได้ตามร้านค้าเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศโดยเฉพาะตัววิ่งที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอคุณผู้ชมปัจจุบันนี้นั่นก็คือตัวแทนร้านค้าจำหน่ายผลิตภัณฑ์พัดร้อยอาจจะวิ่งได้ไม่หมดท่านผู้ชมฮะเนื่องจากเวลาเราจำกัดเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแต่สิ่งที่ท่านจะต้องคุยกันได้หรือสอบถามได้นั่นก็คือหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นด้านหน้าจออยู่สามเบอร์ปัจจุบันนี้โทรมาคุยกันนะท่านผู้ชมครับเอาละเวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับเจอเจอกันใหม่กับรายการเกษตรติดจอในวันพรุ่งนี้วันนี้ผมล่ำลาไปแล้วสวัสดีครับ